ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์วัดสว่างอารมณ์ งวดนี้ตาทองจัดหนักจัดเต็มเช่นเคย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คอหวยลุมส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายวัดสว่างอารมณ์นะคะ ขณะที่คนตาดีไม่พลาดเห็นเลขเด็ดนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ อยู่ที่ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะคะ บรรดาคอหวยนะคะ เดินทางไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์ บรรยากาศเริ่มคึกคักแล้วนะคะ ยิ่งมีข่าวว่างวดที่ผ่านมามีคนถูก รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งจากแผงในวัดสว่างอารมณ์ ยิ่งทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ ผู้คนเดินทางมาที่วัดอย่างเนืองแน่นนะคะ ทำให้แต่ละจุดไม่ว่าจะเป็น ตรงจุด พระเงินพระทองไอ้ไข่ แล้วก็กุมารน้องก้าวเลิฟเลิฟนะคะ แต่ละจุดนี่ผู้คนเนืองแน่นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตรงจุด ตาทองงิ้วรายซึ่งมีอ่างน้ำมนต์นะคะ ต้องมาแวะเวียนดูนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่นี่มาดู ของแต่ละงวดนี่คึกคักมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ใกล้ๆกับตาทองงิ้วรายก็จะมีอ่างน้ำมนต์แบบนี้นะคะ บางคนนี่มาขอโชคขอลาภแล้วก็เขย่าติ้วเขย่าเซียมซีว่ากันไปนะคะ บางคนก็ล้วง ตัวเลขล้วงไข่ในคองก็ว่าไปนะคะ นางสาวอรสาวิริยาชัยนนท์อายุ สามสิบห้า ปีนะคะ หนึ่งในผู้ที่มาแสวงโชคมาขอโชคขอลาภที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ มาส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วรายบอกว่า ตอนนี้ตกงานเพราะว่าโควิดนะคะ กระทบทั้งโรงงานปิดตัวนะคะ ประกอบกับได้ดูทีวีดูหนังสือพิมพ์เห็นข่าววัดสว่างอารมณ์นะคะ ว่ามีคนถูกหวยมาขอโชคขอลาภแล้วได้ประสบความสำเร็จนะคะ เธอก็เลยเดินทางมาบ้างนะคะ เมื่อมาถึงก็ได้ขึ้นไปดูเลยนะคะ ไม่แปลกใจว่ามีคนมา จ้องใน อ่างน้ำมนต์ถ่ายรูปกันมากมายนะคะ เลยมาไหว้ขอพรจากตาทองงิ้วรายนะคะ ดูใน อ่างน้ำมนต์นะคะ ที่มีน้ำตาเทียนนะคะ เธอบอกตรงๆว่าเธอมองเห็นเลขหกหนึ่งแปดแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะ แต่คนอื่นจะเห็นเป็นเลขอะไรเธอไม่รู้นะคะ เธอบอกว่า เธอเห็นเลขหกหนึ่งแปดแล้วก็เจ็ดหกเจ็ดหนึ่งแล้วเธอก็ถ่ายรูปจะเอาไปให้ญาติๆช่วยกันตีนะคะ เธอบอกว่าถ้าเธอได้รางวัลใหญ่นะคะ ถูกรางวัลนะคะ เธอบอกว่าจะนำข้าวสารมาแก้บน แล้วก็ชุดไหมไทยมาสวมให้ตาทองนะคะ นี่เลยนะคะ อ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วรายนะคะ ท่านมองเห็นเป็นเลขอะไรนะคะบางคนก็บอกว่า เป็นหกเป็นเจ็ดเป็นห้านะคะบางคนก็บอกว่าข้างล่างนี่เป็นเจ็ดหนึ่งนะคะก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่จินตนาการของแต่ละท่านนะคะไม่เหมือนกันนะคะบางคนมีโชคอาจจะมองเห็นตัวเลขที่ใช่นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าท่านดูไม่ออกนะคะ ข้างล่างที่ ศาลาการประเรียนนะคะอยู่ด้านหน้าข้างๆเนี่ยนะคะ เขาจะมีตัวเลขเขาเขียนไว้เลยนะคะว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะ นี่เลยนะคะเขาบอกว่าเลขอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วราย งวดนี้นะคะหกหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งสองหนึ่ง กับสี่แปดว่าอย่างนี้นะคะนี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแต่ละแผงนี่เขาจะเขียนไว้พรึบเลยนะคะ เลขเด็ดๆดังๆนี่เกลี้ยงแผงนะคะเลขอ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วรายนี่เกลี้ยงแผงนะคะ นี่เลยนะคะ บางคนก็บอกว่าหกหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสี่แปดหกแปดสามหก ก็แล้วแต่จินตนาการของแต่ละท่านนะคะแต่ที่แน่ๆเลขพวกนี้เกลี้ยงแผงนะคะหาซื้อไม่ได้เลยนะคะที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันนะคะสวัสดีค่ะ